โอเคก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม The Mimic นะครับ เกมที่ว่าก็ว่าน่ากลัวใช่น่ากลัวจริงผมเล่นเลยรอบนึงผมจะเล่น chapter 1ก่อน Start Party มีใครอยากเข้าไหม ไม่ใช่ดิจะมีคนมาเข้าเซิร์ฟกูไหม Yes เริ่มเลยอย่างน้อยก็มีคนมาเข้าตีกู ผมเคยเล่นแล้วรอบนึงโคตรน่ากลัวเลย จะรู้คนนี้มันจะเล่นเก่งแค่ไหน คนนี้มาเข้าในปาร์ตี้กู โอเครอผมลุกกดสตาร์ทไปแล้ว น่ากลัวจริงด้วยกูเคยเล่นแล้ว มันเคยเล่นย่อมรู้ดี มาแล้ว chapter 1ผมปิดเสียง เมื่อกี้ผมกลัวเสียงมากกว่า Shift to run เฮ้ยนั่นมันไม่เข้ามาเหรอ เฮ้ยมันกลัวขี้ขาดขนาดนั้นเลยเหรอ มันเข้ามาในปาร์ตี้ผมนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้มันเข้ามาในปาร์ตี้ผมแต่มันไม่กล้าเข้ามาใช่ว่ามันโคตรขี้ขลาดเลย โอเคเราก็เล่นไปเรื่อยๆเราแค่มาตามหาเพื่อนคนนึง ใช่ตามหาเพื่อนคนนึง เรื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากมาตามหาเพื่อนโรงนึงที่โรงยิมแห่งหนึ่งไม่ใช่โรงเรียน ก็ในโรงเรียนนั่นแหละที่มีโรงยิม แล้วเราก็ตามเลือดไป ใช่ก็มันไม่ได้มีอะไรมาก ผมอาจเคยมีสะดุ้งโหยงนะครับ บอกไว้ก่อนเล่นยากมาก เยี่ย มีรอยเลือดเดินออกไป อะไรอ่านอะไรวะ เขียน วิลเลียมเขียนโดยวิลเลียมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์พ่อง มันน่ากลัวกว่าเกมคุณยายอีกนะ มันน่ากลัวตรงที่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหน เกมนี้ชื่อเกมว่า The Mimic ผมบอกไปแล้ว The Mimic มันก็คือตัวปีศาจมันก็คือตัวตัวเดียวนั่นแหละที่มันโผล่มาหลายร่าง มันจะร่าง9หางร่าง10หางอีกมันจะร่าง1หางอีก โอ้สุดยอดไปเลย แต่จะมีเครื่องร้อนเครื่องเย็นอีกด้วย ใครจะไม่รู้ มันเป็นตำนานญี่ปุ่นผมเคยเห็นอยู่นะอะไรปีศาจในเรื่อง ถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่นะ ก็ทำไงได้คนมันมาลิ่นแล้ว ดุบดุบดุจักกึยจักวะดึกกึยเฮียกูตกใจ ยึดแม่ตกใจเลย กูตกใจ เฮ้ย หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย แต่คอยนานนานมาสมสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉย เบ้อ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  <laughs> กูจำเนื้อร้องไม่ได้ไง โอ้มันยืนดักกูแล้วไงกูจำได้ หลังจากนี้จะมีเขาวงกตอีกเขาวงกตน่าจะจุดยากของเกมนี้ chapter 1ยังไม่เท่าไหร่แต่ chapter ต่อไปยากกว่านี้อีกพวก chapter 4อะไรเงี้ย เห็นคนใน YouTube เขาเล่ากันนั่นแน่ว่าหายไปแล้วว่าหายไปแล้ว เหมือนสำเนียงกูมาเลยสำเนียงอะไรไม่รู้ หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อยนั่นคือญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นยุ่นปียุ่นปี เงียบเลย รู้จักยายไคไหม ปกติเราจะเรียกตาไคแต่นี่มันตัวเมียเลยเรียกยายไค เงียบ <laughs> ต้องขอบคุณมุกนี้จากคุณซาบอนโอฮาน่า อะอะไรเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้กูก้มมองโทรศัพท์ ค่อยๆย้อนดูในคลิปน่าจะเป็นฉากจ้าอีนั่นแหละ หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานนานมาสมสารรู้ไหมเอ่ย แป๊บนึงนะครับ เปิดเพลง
ปิดหน้าจอฟังเพลงชิลฮอปและอ่านหนังสือแบบไม่มีสะดุด ลองใช้ YouTube Premium ฟรี
เดี๋ยว เปิดเพลงไม่ให้มันกลัวครับ ไม่ให้มันน่ากลัวเกินไป ไม่เท่าไรหรอก หากเธอมีใจ เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ ฝันละเมอ แมวมากูกวนอีกก็กูแมวไว้ในห้องแม่งก็มากวนกู อัดคลิปแม่งไม่ค่อยลื่นไหล เพราะอะไรเพราะแมวไง แบบลุงคาใดรู้ไหมเอ่ยยิ่งเธอทำเฉยเองไม่รู้ตัวกูเห็นนะเว้ย โอ้ย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ถ้าเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยดักกู ไอ้สัตว์ เล่นเกมผีเล่นเอาลัดเอเลี่ยนไอโซเลชันกูไม่เคยร้องขนาดนี้นะ เฮ้ย ตั้งแต่กูเคยเล่นเกมผีมาอย่าง Alien Isolation Outlast Resident Evil 7 Home Sweet Home กูเล่นมาแล้วกูยังไม่เคยร้องขนาดนี้ไอ้พวกนั้นมันไม่ได้จะเอ๋เลยขนาดนี้ไง เอาอย่างยกตัวอย่างอย่าง Forest 2 กูยังไม่เคยขนาดนี้นะ พอ Forest 2 แม่งกูจิตตกเลยกูไม่กล้าเล่นเฉยเกมไอกูเล่นมาแล้ว กูยังไม่ขนาดนี้นะไอ้ The Mimic มันเดาทางไม่ออกไง พวกนั้นมันเดาทางออก มันแค่เข้ามาทำร้ายเฉยๆอย่าง Alien Isolation ผมไม่ได้กลัวเอเลี่ยน เอเลี่ยนออกจะเท่ แค่เข้ามาโจมตีทำให้ผม game over มันนอกจากทำให้เกมมันหัวร้อนเปล่าๆไม่ต้องเหอะ ใครกลัวลิขสิทธิ์วะ ก็แรงหมดนี่ นี่ คือศพชาวนา
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืน
ค่ำคืนที่ฟ้านั้นยังมีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปนั้นยังมีรักแท้
สายนำไปในคืนที่หลง
แบบ
ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน
ไอ้เหี้ยดักกูอะ
เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นยังมีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป
ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางแต่ที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
ฟ้า
มีแสงรำไร
แสงลำไหล
จะไปจนถึงแสงสุด
ด้วยจนถึงแสงสุด ทาง โอเค ตอนนี้ผมผ่านได้แล้วครับ เฮ้ยยากจริงๆ สักวันจะโดนลิขสิทธิ์เล่นเขาให้แล้วแหละ เราจะเดินไปที่หมู่บ้านกันเราไม่รู้โผล่มาที่ไหน เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้ตัวปีศาจในเรื่องปราสาทไร้ขอบเขตนี่อะไรวะไอ้ตัวนั้นน่ะที่มันดีด เครื่องดนตรีอะไรแล้วปราสาทมันจะเปลี่ยนทิศทางอ่ะในเรื่องดาบพิฆาตอสูรน่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะเหมือนเลย มันผู้หญิงผมยาวผมปิดหน้ามันดีดอะไรเนี่ย เราคุยกับชาวนาก่อน ชาวนาอะไร เอ้ยก่อนหน้านี้นะจะดูรอบๆแล้วก่อนหน้านี้ แต่ทำไม เฮ้ยตอบไหม โปรดระวังตัวนะน้องชายฉันไปในเมืองเมื่อหลายวันแล้วฉันก็ไม่กลับมาสักที ฉันไม่รู้ว่า เส้นทางมันยาวไกลแค่ไหนนะแต่เธอคนนั้น กำลังจับตาดูพวกเราอยู่ ในเวลาตอนที่พวกเราคุย ผู้หญิงที่เล่นบิว คนนั้นนั่นแหละ ข้างบนบ้านฉันมีกุญแจฉันให้นายยืมโอเค ผมขอยืมหน่อยนะ คือน้องชายของชาวนาคนนี้เข้าไปในเมืองนะครับ แล้วรู้ไหมทำไมเกิดอะไรขึ้น แล้วน้องชายเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยไอ้ศพที่มีกุญแจในเขามงกุฎนั่นแหละ ถามว่าไอ้ตัวดีดบิวก็คือไอ้ตัวผู้หญิงตัวสูงตัวนั้นนั่นแหละ คือตัวเดียวกันนะครับ มันคือตัวเดียวกันใช่ตัวเดียวกัน แต่มันมีหลายร่างไง รูปปั้นหนึ่งในนี้มันเป็นแค่รูปปั้นนะครับแต่หนึ่งในนี้มันจะมีตัวหนึ่งขยับได้ ตัวดีดบิวูนั่นแหละ ที่อยู่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรน่ะ จำได้ไหม ฉากสังหารอสูรข้างแรม ไม่ว่ายังไงก็ห้ามเข้าใกล้รูปปั้นสักรูปเด็ดขาด ดาดขิด ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นยังมี ต้องมีสักตัวขยับอ่ะไม่ใช่นี่ก็ สักตัว ไอ้ทางมันยาวจังวะ สมสตามิน่าไว้ก่อน แม่งยาวชิบหายไปเจอแล้ว ในภาพปราสาท จำฉากสังหารอสูรข้างเลมเนี่ย ไอ้ตัวนั่นแหละไม่รู้ใช่เจ้าของปราสาทเปล่า ที่ดีดบีบูแล้วสถานที่จะเปลี่ยน อะไร อะไรอะ ไอ้ตัวเดิมอะ เมื่อมีอยู่ตัวเดียว แต่มันมีหลายร่าง ตรงนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ตอนนี้รอบนี้เราจะมาเจอตัวที่ถือบีวูนะครับแม่ไม่ได้ดอกกูลอก ลงลิฟต์ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดภาคใต้ ลงทุนปิดทองลงพระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังถูกแทนที่ต่อ สองคนดังถูกแทนที่ต่อขอพรต่อหน้าหลวงพ่อ ขอพรให้ความรักยั่งยืน เลิกเดินไปเดินด้วยกันรถไฟฝันและรถไต่ถังหยอกเย้าและชิงช้าสวรรค์แต่คู่คู่กันในเคียงข้างกาย น้ำนุ่มไปอายแอบฟังนุ่นดำสังขายา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาถามข่าวเธอเซียมซี เดี๋ยวจะวิ่ง ผมจะวิ่ง ฝ่าเขาวงกตแบบสดเลยนะครับ เย่ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดภาคใต้ ลงคุณปิดทองลงพระมาลัยขอพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังถูกแทนที่ต่อสองคนดัง หวังพรต่อหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อจะตุ้มหลวงพ่ออะไรเนี่ย เปลี่ยนเพลงดีกว่า บทชีวิตเป็นบทละครที่สวรรค์กำหนดในบทที่เหี้ยมโหด เฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากหากได้ลาปัญหาฉันคงทุเลา เพียงได้สบตาทุกคงบรรเทา คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอให้ทุกข์ให้น้องเธอเข้าใจให้รู้ในใจยังรักเธออยู่กลัวเจ็บช้ำว่าทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำรักยังคงยังไม่พอ หมดความหมายที่บทแสดงที่หายใจ ถูกคนลบหลู่ บทชีวิต เป็นบทละครที่สวรรค์กำหนดในบทที่เหี้ยมโหด เฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากหากได้ลาปัญหาฉันคงทุเลา เพียงได้สบตา yes ทุกคงบรรเทาโอเค นี่ด่านสุดท้ายแล้วผ่านแล้ว เฮ้ยง่ายใช่ไหมทีนี้เสือกง่ายนะ chapter 3เรายังหาเพื่อนเราไม่เจอแต่เราหนีจากโรงแรมและ เมืองได้ โอเค เราเดินตามไปเรื่อยๆ อิมอะไรแพทอะไร แล้วทีนี้เราเดินมาเรื่อยๆ End of chapter 1 chapter 1ถือว่าจบอย่างมีความสุขเสมอไหร่วะ เดี๋ยวมันจะปูทางสู่ chapter ต่อไป ก็มีแค่นี้แหละ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาดูคลิปนี้ เจี๊ยกูกลัวชิบหาย